เขาตอบแล้วใช่ครับเนี่ยเออ
คุณ
<laughs> ไม่น่าใช่
เห็นไหมเพื่อนผมเพื่อนผมผมบอกแล้วเพื่อนผมเนี่ยคนนี้เพื่อนผมเพื่อนผมใช่ไหม เพื่อนผมใช่ไหมครับ ตอบไปว่าใช่ใช่ใช่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยถือว่าช่วยช่วยกัน ใช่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 เหอะ ใช่ไม่ต้องมาชุดเลยเพื่อนแหมเรารู้จักกันมานานใช่ไหม เออตอนนั้นแบบตอนนั้นยังไปนั่งหน้ากระจกด้วยกันเลย
โอ้โหนั่นหน้ากระจกทุกคน
จำ
<laughs> มันเวิลด์นั่นมาหน้ากระจกทุกคนเนี่ย
ใช่ไหมตอบเถอะว่าใช่ตอบเถอะช่วยช่วยหน่อยนะช่วยช่วยหน่อยถือว่าเป็นค่าอาหารหมา อ๋อเหรออ๋อเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนกัน
กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์
พิมพ์
เห็นไหมว่าเขาตอบ
กำลังพิมพ์อยู่
อยู่พิมพ์อยู่
ตอนนั้นไงตอน
พิมพ์อยู่พิมพ์อยู่
ไอตอนที่เรานั่งศาลาด้วยกันน่ะไอตอนนั้นมีจิ้งจอกมี นายแล้วก็มีผมแง่เออตอนนั้นที่นั่งคุยกันคุยเรื่องเพลงเพลงหนึ่งอยู่ เออจำได้ใช่ไหมจำได้แล้วนี่โอ้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เขาจะพิมพ์เขาลบเลย จำได้เลยใช่ไหมเอ้ยนี่แหละแหมเพื่อนกันจริงๆเลย
กำลังพิมพ์
อะ <coughs> ไม่โอ้ยังจำ
เอาสุดยอด
ไม่อันนี้นายยังจำยังไม่ได้ใช่ไหมไอตอนนั้นไง ไอตอนนั้นน่ะแบบไอตอนที่เรานั่งด้วยกันแล้วแบบกำลังคุยเรื่องอนิเมะด้วย ตอนนั้นแบบคุยเรื่องเพลงปุ๊บอยู่ดีโดดเป็นอนิเมะอะเออจำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้จำได้
<laughs> ไอจิ้งจอกไอชั่วเฮ้ย
เหี้ย
เป็นเพื่อนกันแน่ปะเนี่ย อืมเออใช่ใช่ตอบใช่ไปตอบใช่ไปแค่นี้ก็พอแค่นี้ผมก็จะไปจากชีวิตคุณละ
ใช่ ใช่ใช่
เออแค่ตอบไปว่าผมจะออกไปจากชีวิตคุณละ <laughs> เชื่อ กู ตอบไปเถอะตอบไปเถอะตอบไปเลยเออตอบไปใช่
กำลัง
ใช่ปุ๊บอันนี้ผมจะไปจากที่อื่นเลยใช่ก็ใช่เออใช่ก็ได้เห็นไหมบอกแล้วใช่เออไปไปไปเออ
พิมพ์
เออ แหมคุยมากกว่านี้กูรู้สึกแสบสีข้างเหลือเกิน อ่ะอ่ะ
ออกซิเจนครับ
หายาก
ขอออกซิเจน
หายากไม่ไปกูหายใจไม่ออกเลย
โอ้
ขำไม่ไหวเลย
แม่ บอกแล้วเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผมหมดแมปอ่ะใช่ไหมไอ้ที่ขี่ผมอยู่อันนี้ก็เพื่อนผมใช่ไหมตอนที่เราคุย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะไรเขายังไม่ได้ตอบเลย อ้าวถ้าใช่ให้ช่วยดีดกีตาร์ถ้าไม่ใช่ให้ช่วยดีดกีตาร์อ่ะ
เอ้ยไม่ทำอะไรเลย
อ้าว
ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็แปลว่าไม่ใช่แล้วกัน
เห็นไหมก็ใช่หัวแหมหัวใจ ชัดแล้วเพื่อนรักเพื่อนซี
<laughs>
ไอตอนนั้นก็แบบ ฟังเพลงด้วยกันอยู่ <coughs> ใช่ไหมใช่ไหมจิ้งจอกตอนนั้นเราก็ไปนั่งร่วมกันอ่ะเออ
เอาดีไลท์
เฮ้ยเขาเรียก dislike อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนกันไงสามารถแบบแกล้ง dislike อะไรกันได้ใช่ไหมจิ้งจอกใช่เนาะเนาะเนาะใช่ไหมชื่ออะไรเนาะเนาะเออคนเรา
เออคนเราเนี่ยคนเรา ริงคนเราจริง
ประจำ
คนเราจริงๆคนเรานะ
เอ้ยคนเรานะไม่มีใครเคยตอแหลกันหรอก
จม
แล้วเพื่อนคุณชื่ออะไรบ้าง
อ๋อเพื่อนผมเหรอชื่อคนนี้ชื่อจิ้งจอกอันนี้รู้จักกันมานานเลยผมเรียกเลยผมเปลี่ยนชื่อเขาเป็นชื่อจิ้งจอก
แล้วบนศาลาชื่ออะไรครับบนศาลา
เออสาบาน
บนศาลาชื่ออะไรบน
เอ้ยชื่อเยอะจังอ่ะ
<laughs> สาบาน
ไปหมดแล้วลิ้นกู
สาบานไปเลย
บนศาลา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 
อย่างต่ำก็มี
ชื่อเยอะแท้
ชื่อ
10 กว่าชื่อ
ลิ้น
อย่างต่ำก็10กว่าชื่อ
เอออย่างต่ำก็
เท่าที่โดนเรียกมา
เออเห็นไหมขนาดนี้ยังมีเลยชิบะหมาหมีแมว เออมีเยอะอันนี้มีเยอะเออเนาะเนาะจริงจอกเนาะพวกเราสองคนก็เจอว่ากันแบบเนี้ย
อืม
ครับพี่ ใช่โดน
ใช่
เออ
เรียกเหนือตลอดไม่ค่อยไม่
ใช่ใช่
เออ
ตรงโจทย์สักเท่าไหร่
เออนั่นสิแล้วที่แท้ชื่ออะไรวะ
เออ
ไม่เรารู้จักกันในนามแบบนี้แหละเอาจริง
เขาก็เขียนอยู่นะ เออจริงขนาดนี้ก็เรียกคุณก็เรียกเขาอย่างนั้นเถอะขนาดนี้แล้ว
ไม่ ไม่ไม่อันนี้รู้ชื่อเขาจริงๆแค่ถามแบบอยากให้ทุกคนรู้ไงว่าเขาชื่ออะไรสรุปชื่ออะไรวะ
แล้วก็
เอา
ๆ
ถามยาก
ไม่ไม่
ก็เขียนในใบ
ไม่เขาไม่ได้ถามนะใจเย็นก่อนใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ จะทำแล้วทำไมไม่บอกคนอื่น
เอาอะไร
กูทำไมไม่บอกอ่ะ
ตอนนี้รู้
ไม่ก็อยากให้เขาพูดกับตัวเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่ไงเขาอยากให้คนอื่นได้รู้ไง
บอกไป เออ
เออคนอื่นจะได้รับรู้ไงว่าเราชื่ออะไรอ่ะเออ
อันเนี้ยอะอย่างถ้าผมพูดไปปุ๊บแล้วพวกคุณเชื่อไหมล่ะ
เอออันนั้นบอกเราบอกอะไรบอก
เออ
ไม่เชื่อ
เห็นไหม
เอ้ยเอ้ยเชื่อเขาดิเชื่อเขาดิเชื่อเขาดิ
เห็นไหมเอองั้นพวกคุณก็ต้องบอ
อ๋อเชื่อก็ได้เชื่อ
เชื่อเขาหน่อยเออเชื่อเขาดิ
กสิ
เออ
เชื่อ
เชื่อเชื่อ
เราต้อง
ผมเชื่อ
เชื่อ
เชื่อใจเขาเรา
ผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณผม
เดี๋ยว
ต้องเชื่อใจเขา
เชื่อคุณ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งเหมือนปูหายไปหนึ่งตัว
โอเคโอเค
เออเออเออจริงว่ะหายไปไหนวะอ๋อหลังผมว่าหลังไอ้นี่หลังกระจก
อยู่ไหม
ใช่ <laughs> ลงโลกไปละ <laughs> โดดลงไปละอยู่ด้านหลัง
แหม อยู่เรียนเลยไม่พูดไม่เจอ เพราะไอ้นี้ไม่เคยตามน้ำเลยตามแต่นมอย่างเดียวคนเนี้ย
ใครอะ
ปูมันดมตรงไหนวะ
เออฮะอ๋อนมไงปูนมไงแบบปูแช่อยู่ในนมต้มต้มรวมกับนม
อืม
ปูนา
กลายเป็นปูนมไงพอแก่มาปุ๊บมันจะมีความกลิ่นหอมของนม อ่าเป็นไงแล้วความมันของปูนี่อย่ารวมกับนมแล้วมันจะเพิ่มความมันเป็นสองเท่าแบบอื้อหือสุดยอดเลยเป็นอาหารทาง
อืมสุดยอดเลย
ทางบ้านผมเองอืม
แล้วผู้เชลิน
อืม ยาโอ้ยอ่ะเคยดูเปล่ายาโอ้ยอ่ะ
เคยเคย
จะพออยาก
เอ้ย <laughs> คนนี้เขารู้
ไม่รู้แต่ยาพารา
แหมชื่ออะไรเฮ้ยเขารู้ว่ะยาโอ้ยคืออะไร
ผมรู้ผมรู้ผมซื้อมาอ่านอยู่
เฮ้ย
เชื่อผมไหมในนี้มันก็รู้หมดแหละในนี้มันก็
อืม
ทุกคนรู้หมดแหละอย่าทำใส่ซื่อไอ้
รู้หมดแหละ
ไม่รู้ครับ
น้องพี่รู้
เอ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไรเนี่ย
เออใช่ครับจริงครับพี่
เฮ้ย เอ้ยอันนี้พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยยาโอ้ยคืออะไรหมายถึงยาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
อ๋อ
อย่าโอยเสียด
เหงอยาโป้ยโอเคโอเคโอเค
อย่าป่วยเสีย
อย่าโอยเสียด
โอเคโอเค
ความชื่นใจ
หอมชื่นใจ
หยอด
อมแล้วดูด อมแล้วดูด
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
<laughs> ไม่ลองต่อดีกว่า
ดูทำ
รู้อยู่จะร้องอะไร
<laughs> เดี๋ยวเอาลงคลิปไม่ได้อย่าช่วยเอา
เอ้ยมีคลิปด้วยจะลงคลิปเหรอเอา
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับ
มี เนี่ยทำไมต้องมีแต่คน
ช่องอะไร
เลขลึกหน่อย
ขอช่อง
ช่องชื่ออะไรครับ
นะช่องนั้นน่ะเลขลึกหน่อยนะ
อย่า
จะได้ครับอย่า
บอกช่องฟีดนะ
ขอชื่อช่องครับขอชื่อช่องขอชื่อช่อง
จะแถไงดีวะ จะแถไงจะแถไงดี
ขอชื่อช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยชื่อช่อง
ช่องมันหายากนะเรื่องมันอยู่ในเลขค่อนข้างลึก
เออใช่มันอยู่ในค่อนข้างลึกอะพอดีชื่อมันซ้ำกันเยอะพอดีชื่อแบบพอดีตั้งชื่อช่องมันซ้ำกันเยอะเนาะเนาะเออเลยแบบไม่ต้องรู้ชื่อช่องหรอกเนาะ
อืม
ครับครับ
เนาะเออ
มาอยากรู้อยากรู้พูดมาพูด
เรื่องมันเยอะเกิน
ขอชื่อช่อง
มาพูดมา
ไปเดี๋ยวพอไปติดตามผิดเราก็กลายเป็นว่าไป
เราวิดีโอด้วย
พูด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 มาพูดมาอยากรู้พูดมาพูดมาอยากรู้
สนับสนุนเขาอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว
อยากรู้
อ๋อ
ติดตามผิดเดี๋ยวไปหาสนับสนุนคนอื่นอีกโอ้น้อยใจตายเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
พูดมาพูดมาอยากรู้พูดมาพูดมา
ก็นี่ไงแปะลิงก์ไงแปะลิงก์อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เออบอกชื่อบอกชื่ออีกทีขอชื่อขอชื่อก่อน
เออเอาจริงนะรู้สึกว่าจิ้งจอกนี้ก็รู้สึกว่าตัวถามจริงว่าไม่คิดจะเปลี่ยนตัวละครบ้างเหรอ
อ้าวความผิดกูเหรอ
เออจริง
พูดเหมือนตัวเองเปลี่ยนอะ
<laughs> เปล่า
ตัวนี้เล่นบ่อยเกินนะเปลี่ยนตัวบ้าง
ไม่ก็เคยเปลี่ยนอยู่ถามข้างหลังก็ได้
เมื่อวานก็เล่น
ไม่ก็ถามข้างหลังก็ได้เอ้ยไอ้ข้างหลังนี้เราเปลี่ยนบ่อยใช่ไหม
ไม่เคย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 
พูดง่ายเราเปลี่ยนเล่าต้าบ่อยเลยใช่ไหมใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะ
ทำไมไม่ถามเราล่ะเราสนิทกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอลืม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 
หายไปไหนไหนจุ๊มเมงหายไปไหนไหน จุ๊มเมงหาย
เออ
อ๋อ
ไปไหนจุ๊มเมง
เอาง่ายเลยก็คือผมใช้ทุกตัวละครครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นของน้องชายอืม
เออขอชื่อเนี่ยครับขอชื่อช่องหน่อยครับอยาก
แต่ชุดตัวละคร
ส่วนมาก
จริงเหรอตัวละครอะไรบ้างอะ
ได้ชื่อช่องครับอยากได้ชื่อช่อง ขอชื่อช่องครับอยากได้ชื่อช่องครับอยาก
เออ เอ้ยรู้สึกว่าจิ้งจอกนี้รู้สึกเหมือนเคยได้ยินว่าทำช่องเนี่ยช่องอะไรเหรอ
โดนแบนแล้วครับโดนแบนแล้วครับ
แม่เปลี่ยนเรื่อง
อ๋อทำไมโดนแบนล่ะสาเหตุเพราะอะไร
มีคนอยู่ในช่องไง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดไม่ออก
มีคนอยู่ช่อง ถ้ามีกับผมอยู่ใน
มีคนคิดไม่
พอดีว่าโดน
ช่อง
ออก
ยัดข้อหามาแล้วช่องก็หายไปแล้ว
แล้ว อ๋อ
อืม
แม่เขาว่าเราอ่ะ
แต่ว่าถ้ามันเด้งถ้ามันแต่ถ้าไปโผล่ในช่องอื่นอ่ะมีอยู่
มีคนคิดไม่ออก
แต่ช่องตัวเองอ่ะไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เพราะคุณจะไปบล็อกเขาใช่ไหมว่าตัว
ขอ
ไอ้เพราะตัวละครคุณเป็นลิขสิทธิ์ของคุณเนี่ย แล้วก็จะไปฟ้องเขาใช่ไหม
No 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 no
ใช่หรือไม่
ไม่พี่ไม่ใช่พี่
ผมขออันนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยขออยากรู้ชื่อช่องคุณอ่ะไม่เอาของคุณจิ้งจอกอ่ะ ของคุณอ่ะ
เอาแต่นี้ก็เป็นจิ้งจอกนะ
เอ้ยก็กูโดนแบนแล้วจะให้ยังไงก่อนฮัลโหล
ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณผมก็บอกอยู่ไม่ใช่คุณ
เออ
นี่ไอ
เออ
หมา
เออมัน
ไม่ฟัง
ที่มาเนี่ย
ไม่มีไง
อ่ะ
เออไม่ฟังไงใจร้อนไง
ที่ไม่ฟังอ่ะ
เออ
ร้อนตัวไงร้อนตัวไง
มา
โอ้โอ้กระตุกกระตุก
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเอาชื่อช่องคุณมาก่อน
ซีซ่องซีซ่องซุนไม่มีหรอก
ชื่อช่องคุณมาก่อนมาชื่อช่องคุณมาก่อนนะ
<laughs> อ่าได
ส่งมาส่งมาอยากรู้อยากรู้ส่งมา
้ได้แก้เอาเองแล้วกัน
ได้มาดิ
อ่า
มันส่งว่าแต่มันส่งในไหนวะ
อ่า
เหี้ยเขียนอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไหนวะ เขาเขียนแล้วผมไม่เห็นว่ามันขึ้นอ่ะ
ดูดีเนี่ย
อ๋อเขาเขียนอยู่บนหัวนึงพยายามมองอยู่ เอ้ย
เขียนอะไรอ่ะ
แค่วัดเซิมได้คุณก็จะไม่สามารถรู้ช่องผมได้ แล้วจิ้งจอกทำไมช่องนายถึงโดนแบนกันหรือ
นี่
ไม่รู้ว่ามันผ่านมานานแล้วไม่เคยได้ไปเช็คเลย
สาเหตุเพราะอะไรวะ ไทยเกี่ยวกับอะไรเหรอ VR หรือเกมอื่น
ไม่รู้ ยาเนี่ยนะยา
อ้าวอย่างนี้ผมจะไม่โดนแบนเขาเลย
ไม่โดนหรอก เพราะมันถ่ายตั้งแต่ กี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้
ประมาณ50 ปีที่แล้วได้
อ้าวรู้ยังเนี่ยชื่อช่อง
โหเกินพี่
ยังไม่เห็นเลย
อ่ะ
ยังไม่เห็นมันขึ้นมาเลยมันขึ้นว่าอะไร
JO
JO
อ่าเคยดูหนังโจโจ้ป่ะโอลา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 
นะฮะ
เออ
JO แล้วอะไรต่อ นั่นดิ JO แล้วอะไรต่อพูดสิ
<laughs> ตระกูลโจสตาร์
ไอ้ที่เดี๋ยวไปหมดเลย ไอ้ที่โจนาธานโจเซฟโจทาโร่ผมว่าโจนาธาน
ไม่ใช่ <laughs> ไอ้ตะกี้ก็เอ่ยชื่อมาแล้วนี่คำนึงนี่เออเมื่อกี้เอ่ยชื่อช่องเรามาแล้ว
แค่โจไอ้
โจ
โจอะไร
จิงจอกบอกเขาไปดิเพราะว่าเราสนิทกันมากแบบชื่อช่องเราแบบก็รู้กันแล้ว
<laughs> แม่
โจเซฟ
<laughs> ใช่ใช่โจเซฟใช่ใช่โจเซฟอ่ะเออนั่นแหละช่องนั้นแหละโจเซฟแหละ ไอ้โปสเตอร์ขาวๆใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม
แป๊บดิส่งไว้ก่อนแป๊บดิ
อ๋อ เจอยัง แล้วช่องเขาทำอะไรบ้างวะ
JO อย่างเดียวเอาดีๆเอาดีโจโจโจอะไรบอกหน่อย
โจเซฟไงโจเซฟ โลโก้สีอะไรบอกมาดิ
เอาดีๆเอาดีๆอยากรู้อยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆอยากรู้จริง
โจเซฟ
มันก็ชื่อไม่ใช่เหรอมันเป็นชื่อ
โม
โจเซฟโจเซฟ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
โจเซฟเฮ้ย
เอ้ยโจเฮ้ย
โจเซฟเหรอ
เฮ้ยก็อาจจะมีอะไรแบบอย่างมีสกิททีวีแล้วก็มี josave TV ไงเออใช่ josave TV
ไม่น่าเชื่อถือแล้วแหละคนนี้
ถ้ามีก็บ้าแล้ว
เออไม่มีหรอก
ลองพิมพ์ดูดิ ไม่มีให้ตบอ่ะ
ไม่มี
แม่งเอ้ยพูดไปอย่างนี้โดนตบ
เออ
ตอบตอน
แงเลย
ไม่มีเลยเฮีย
นี้เลยได้ไหม
เห็นแต่ควงมีดอยู่ทั้งวัน
โคมี
จะมีดควง นั่งควงมีดอยู่ทั้งวันเนอะ
ลองดูโจเซฟ
ไม่มีหรอกไม่มีทางมีอยู่แล้ว
ทีวี
เออ
ช่องนี้ทำเกี่ยวอะไรวะ
อืม ถ้าหน้าแรกมันเขียนข้อมูลเพิ่มเติมไว้ละเอียดนิดหน่อยก็คงจะดี
อ๋อ ใช่ josave TV มีก็บ้าแล้วเนาะ
ไม่ ไม่น่าเชื่อถือเลย
เออ
เอาก็ลองคลิกเข้าไปดูคลิปเขาสิ
เอ้ยเชื่อเขาหน่อยเถอะ
เออ
เออเชื่อเขาหน่อยเถอะเออ
ขอเถอะ เอาดีๆครับพี่ผม อยากได้ชื่อครับขอดี
ก็ josave TV ไง
เอ้า josave TV ไงไม่เชื่ออีก <laughs> ทำไมเขา
ๆจริงเออไม่น่าเชื่อถือเลย
อ่ะเอางี้
เดี๋ยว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 
มองหน้ากูนะมองหน้ากู
เดี๋ยว
มองหน้ากู มองว่าแล้วฟังกูนะท่องไว้นะ josave TV เข้าใจบัว ผู้สูเนาะ
บอ
เอาง่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทุก
บอ
เชื่อกู
คน
ขอเจ้า
ต้อง
ทุกคน
หลายๆ
เชื่อกู
แก้ดี
ทุกคนทุกคนเงียบก่อนเอาง่ายเลยตอนนี้ก็คือ
โอเคหลาย
ถ้าพูดคำจริงไปเขาจะไม่เชื่อ
เอางี้
<laughs> การพูดคำหลอก
พูดความจริงมานะพูดเอาพูดความจริง
ก่อนนะ เอางี้นะ เอางี้นะถ้าช่องเขามันดูเหมือนค้าอาวุธแต่ว่าจริงๆเขาก็ทำ
อ่า
VR นะ
หาไม่เจอขอชื่อช่องดีๆก่อนขอชื่อช่องก่อนผมยังไม่รู้เลย
เอา
เออโจเซฟ
โอ้ไร
ดีๆเอา
ทีวีไงเชื่อกูสิ เชื่อกูถ้ามึงไม่เชื่อเขามึงก็เชื่อกู
ทำไม search ไม่เจอเขียนยังไง
ช่องอะไร
เขียนยังไง
โจเซฟทีวีไงแต่ว่า
ช่องอะไรครับ
เขียนยังไงก่อน
JOSAVE แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ TV you know โอเค
โอ้โห
บอกความจริงเขาไม่เชื่อ
SAVE แปลกๆนะ โอ้ยไอ้ที่เจอแต่
ถ้าโจ
Counter Strike
เออนั่นแหละ
อะไรอะไรเอาใบมาดิเอามาดิเอามาดิ
ได้ต้องเข้าไปเช็คข้างในเว้ยข้างในมันจะสอดแทรกแบบ
โอ้เจอโอเค เอ้ยเห็นละเห็นละ
มันเหมือนแบบพี่เกียร์มานั่งบิดแขนอะมานั่งบิดแขนในเบียร์ เออ
เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เขาวเนี่ยเชื่อเขาได้แล้วเนาะ
กด Subscribe
ตกใจหมด
แล้วเจอกันคลิปหน้า
ไม่ผมเขียน save ไม่ถูกไงเขาเขียน save อย่างนี้ผมก็เกือบ
บ๊ายบาย